ไปครับ
โอ้ โอ้ย
สน
โอ้ยทำไมวะ
ลิเกราคาตั้งหลายหมื่น รอเหลือ10 ตังค์มึง
เออ
เฮ้ยสน
เรียกทำไมวะ
ลุกว่ะ สน
ทำไมวะ
ลุกว่ะ
มึงจะลุก มึงก็ลุกของมึงเองสิวะ คนมันลุกยากอ่ะ
ลุกขึ้นมานั่งดี
โอ้ย มึงอยากลุกมึงก็ลุกมึงไปสิมึงลุกง่าย โอ้ย มึงต้องเข้าใจนะ เวลาลงมันลงได้ เวลาลุกอะกู ต้องหาอุปกรณ์ช่วย โอ้ย โอ้ยเหนื่อยชิบหายเลย โอ้ย
ๆงานหน้าเล่นมาเป็นคุณหญิงจันเถอะเหมาะ
หุบปากไปเลย
นี่พูดให้มันเพราะหน่อยไม่ได้ไหมเนี่ยฮะ คนที่นี่เขาชอบดูลิเกสวยๆงามๆมาพูดมึงพูดกูอะไรเนี่ยไม่เพราะเลย เข้าใจว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องลูกทุ่งลูกทุ่งอาจจะมีแบบพูดจา ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่
กูรู้แล้ว
แต่ว่ามันก็ สมจริงไงใช่ไหมล่ะมันก็ต้องเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนภาพมั่ง
มึงไม่ต้องมาสาธยายเลย กูพูดกูอย่างนี้ธรรมชาติกูอยู่แล้ว
เนี่ย พูดให้มันเพราะๆหน่อยเขารอฟังกันเนี่ย
อะไร
นะพูดเพราะๆสักนิดนึงคนดูก็อยากฟังพูดเพราะๆหวานๆเนี่ย ไหนเรียกพี่สิ
อยากจะหัวเราะเป็นภาษาสเปนแต่เสียใจหัวเราะไม่เป็น กูถามมึงจริงเหอะ ใครไปเข้าฝันให้มึงเขียนบทเป็นเทวดาถูกกระเบื้องเนี่ย
กูชื่อบุญหนักไง
อ๋อ บุญหนักบักใหญ่เหรอ
ทำไมนี่อย่ามายุ่งกับหนวดกูเลยพูดเพราะๆหน่อย
ไม่ตายแล้ว นี่สงสัยหัวเข่าแตกแน่เลยมึงจะเบิกค่าย้ายกูเชียว20,000บอกพ่อมึงด้วย ใส่กระโปรงให้เขาชุดหนึ่งเลยนะ ขอบคุณค่ะ
ใช้ผ้ากี่เมตรเนี่ย เอ๊ะจะทำอะไรฮะ
เป็นหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียจริง ทำไม
พูดเพราะๆหน่อย เรียกพี่เนี่ยพี่หนักเนี่ยพูดได้ไหม
ไอ้ หนัก
พี่หนัก
ไอ้หนัก
พี่หนัก
ไอ้หนัก
พี่หนัก
ไอ้หนักโอ้ย โอ้ย ศรราม มือมึงอะจ้า โอ้ยกูเจ็บกูทำไมทำเปรี้ยวอย่างนี้เนี่ย
เออ อันนี้เปรี้ยวเลยเนี่ย
มึงรู้มั้ยมึงอย่าเล่นกับกูนะกูฮะ ทำตกนะมึง กูกำลังดัง
รำคาญมากเลยในเวฟไม่เคยกินเปรี้ยว นี่ พูดดีแล้วอีกรอบนึง
ไอ้หนัก
พี่หนัก
ไอ้หนัก
พี่หนัก
ไอ้หนัก
เอ๊ะก็บอกว่าพี่
ไอ้ หนัก เออหรือตีนวะน่ะ โอ้
มือ
ยกูยังจุกกูอยู่เลยเนี่ย
เจ็บใช่ไหมล่ะ นี่ฉันแค่ตบเล่นๆนะเนี่ย
ทำไม
ต่อไปฉันตบจริงๆบ้างละ
ก็รู้นี่ขนาดมึงตบเล่นเลยเนี่ยทำไมตบจริงตบยังไง
จะตบแบบโอเลี้ยงใส่นมสด รู้จักนะฮะเขาเรียกว่าตบยกล้อ
แน่พอฝึกมาก็ไม่เท่าไหร่รู้จักยกลงยกรอ ยกเป็นยกสิวะ ไม่ได้ยกสนานจะลืมอีท่ายกมาแล้ว พ่อมึงไม่มีปัญญา
คนละไซส์กันเลย
เรื่องกู มึงอะทำอะไรมึงเกรงใจกูมากกูไม่ค่อยสบายตอนเนี้ย
ไม่สบายเหรอ
กูเป็นปอดบวมมึงไม่เห็นไง
ถึงว่าเลย
แก กู
ปอดบวมก็เห็นบวมมาตั้งนานแล้ว
มาจับนะไม่สาวไม่น้อง
จะทำอะไรนะ
อ๋อ
พูดว่าอะไรนะจะให้ลูกน้องพ่อไปทำอะไร
ก็ชุดอีเนียนน้องมึงมาลงแขกสิวะ
นี่
ชัดปะ
เธอพูดมาได้ยังไงฮะเธอลืมตัวไปหรือเปล่าว่าเธอก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
กูผู้หญิง
ไม่ทัน ลูกน้องนะไปลงแขกกับเมียหรอกนี่ สนเลย เดี๋ยว บุญหนักเนี่ยจะเกณฑ์คนทั้งวัดศักดิ์เนี่ยทั่ววัดศักดิ์เลยมาข่มขืนมึง
มึงไม่ต้องมาขู่กู แหมจะเกณฑ์คนทั้งวัดสักมึงรู้ไหมวังแดงสารลอยนี่ญาติกูเยอะ มึงรู้เปล่าญาติตะเนียนเยอะ ไหน ใครจะเป็นสมาชิกอีสนยกมือสิ
นะไม่เห็นมีเลย
เป็นสมาชิกแล้วมึงจะได้ไม่ลงแขกงาน
อ๋อ รุ่
ญาติกูทั้งนั้น
นกันใช่ไหม
อะ
โอ้ยังอยู่เหรอ
แหม มึงก็เยอะไป
นี่มีคนแรกเลยเดี๋ยวให้มาเปิดซีนมึงเลย
โอ้โห
ทำตา
โอ้
ทำตา
มาทั้งตาทั้งหลานเลย ทีมเดียวกันเลยดีกว่า
นี่คนนี้เลยนี่เห็นไหม
ไหนคนไหน
นี่เดี๋ยวให้ข่มขืนมึงคนแรกเลย เห็นไหมเนี่ยคนนี้แหละคนนี้
ไอ้นัก
ทำไม
มึงก็เกินไป มึงถามความสมัครใจมันก่อนว่ามันไหวเปล่า ฮะ
เธอทำไมพูดแบบนี้อ่ะฮะ
เนี่ยอย่าว่าดูถูกเลยถ้ามาก่อนนี่กูเชื่อแต่ตอนนี้เหรอแค่จะเปรียบนะเว้ย ไอ้พวกไก่อ่อน
เออ พูดผิดหรือเปล่า
ไม่เกณฑ์แบบสังเวียนนะเดี๋ยวเจออีสนเข้าไปสักพักที่ค้าจะหอก
ฮะ นี่ถ้าจะเปรียบเป็นไก่นี่ เปรียบเหมือนไก่เดือยนะ นี่ไก่เดือยนะบินแทงบินแทง หมดอันนี่เย็บไม่ทันเลยนะเว้ย
โอ้ย มึงก็ที่ค้าจะเอามาคุยแต่โถเอ้ย มึงไปดูซะก่อน
ทำไม
มึงไปดูเดือยพ่อมึงซะก่อน มีปัญญาเปล่า ฮะแหมถ้าเป็นไก่เดือยถ้าตอนนี้ก็เดือยคู่ละโว้ยแค่เชื่ออีสนก็ไปสักครู่ประเดี๋ยวก็เดือยครับ
สู้หน้าดูเลย
อย่าสิวะ
ฤทธิ์มากนักเหรอฮะ
พอตัวเว้ย
แต่ไม่ต้องเจอพ่อหรอกเดี๋ยวเจอลูกเนี่ยแหละ
กูไม่แน่จริงกูไม่ไปเมียนมาได้หรอก
โอ้ ไปอยู่กับพวกว้าแดงเหรอ ฮะ
กูอีเปรี้ยวนะมึง
ถึงว่าเลยตัวยังช้ำบวมไม่หายเลย
มึงไม่ต้องมานั่งเรื่อง
วันนี้มึงพลาดแล้วเหรอ
ทำไม
มาเจอกูบุญหนักอย่าหาว่างั้นอย่างนี้เลยแม่ เดี๋ยวปั้มเมียพ่อสักหน่อยดูดิเป็นไง
ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้วนี่จะมีผัวเด็กสองสองหรือเนี่ย
มันมีผัวเด็กยังไม่เข็ดอีกเหรอ
เนี่ย กูก็เบื่อเบื่ออยากอยากแล้ววะ กูเข็ด กูก็จะเข็ดเหมือนกันนะ แต่มันก็ลองอีกสักเที่ยวมันจะเป็นอะไร
เอานี่แสดงว่ามึงไม่กลัวใช่ไหม
กูไม่กลัวอยู่แล้วเนี่ยศรรามจะปั้มใช่ไหม
ใช่
กูว่าต้องมีคนอิจฉากูมั่งแล้วที่นั่งอยู่เนี่ย ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวแบ่งให้ทั่วถึงค่ะ
เยอะมาก
มาเลย
เจอดี
ปากกระโปรงไหมกูด้วย
ที่ใช้สนที่ตัวแสบอยากกินต้องเจอแบบนอกระบบ ต้องจูบตบ จูบตบ
คุณนายที่สอนนักร้องเสรี
มาละครนะ แล้วใช้ระบบบบี้
มาสิวะ อีเสียว
มา
เอาให้เต็มเพียงไอ้นะ เฮ้ย อย่าทำเป็นบ้าเลยนะอีเสียวเอาให้เต็มเตียงอีกนะ จะชกกี่หนจะทนไม่พักเขาเลยไอ้นะ วันนี้
จะไม่พักยกกูจะชกยาว
เก่งจริง แล้วมึงก็เข้า มาสิ
ๆเจอดีแน่
สน มาเลย
ดูที่ว่าคุณนางจะ
ไป
ทำเมียได้หรือไม่ บทบาทจากพระเอกศรรามและนางเอกดวงแก้ว เฮ้ย แล้วอย่างเงี้ยไอ้หนักไม่ไหวแน่ครับ โอ้โห เล่นแล้วท้องหงายท้องคว่ำเลยครับ
ชุดจะขาดแล้วเนี่ย
เข้ามา
ตี พอตีแล้วเหวี่ยงพลิกปังเลยโอ้ย
ทำไม่เก่งให้ดูเอ้ย พ่อ